สวัสดีครับ ผมห้อยลมเต็มรถนะครับว่า มื้อนี้ได้งวดสักหน่อยมา ลูกไส้มาริโอ ผมจะเปิดราคาขายครับผม ซื้อมาขายไปบ่ได้ซื้อมาเลี้ยงครับนี่กำไรกี่เบี้ยกำไรเนี่ยจักหน่อยก็ขายครับ อ่า ผมสิเปิดราคา เจ็ดหมื่นเก้า พ่อเขานี่เป็นมาริโอครับ แม่เขาเป็นสายเจ้าสั้น อายุได้หกเดือนครึ่งครับผม อ่า ผมเปิดไปราคาอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับกับต่อรองได้ครับราคานี่พ่อเขาเป็นเอ่อ พ่อเขาเป็น มาริโอ ได้หกเดือนครึ่ง ใครสนใจสิเอาไปคุ้มฝูงหรือว่าสิเอาไปรีดน้ำเชี่ยก็ได้ครับแต่ว่าตำหนิมันมีอยู่ไข่มันมีอยู่ไข่เดียวครับผม เจีบเรียบงามสีแดงดีบ่มีกะครับ เอ่อราคาผมเปิดได้อยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับผมต่อรองได้ อยู่ติดรถหอยล่มอยู่ขอนแก่นนะครับว่าพิกัดงัวอยู่ติดรถหอยล่มขอนแก่นครับผม สนใจก็โทรมาทักมาครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิม ขายงัวอยู่ในนี่มีหลายนะครับขายวัดกุโตครับผมมามาบ้งนี่แล้วแล้ว หลายหม่องแล้วครับผม ผมก็ซื้อมาขายไปครับว่าได้ซื้อมาเลี้ยงไว้ตาเอาเนี้ยเอายังครับซื้อมาแล้วก็ขายไปผมเป็นหอยล่มครับ หรือว่าอยากได้รถ หกล้อหรือว่ารถปิกอัพ ไปซื้อไปขายในกิจการของ ท่านท่านทั้งหลายครับ ผมกระทั่งขายรถขายงัวได้ครับเด้ออยู่นี่ก็ได้ มีแต่งัวแดงบาซิน ทั้งวัดครับอยู่นี่ อ่าหูนี่ผมวัดแล้วครับแขนหนึ่งแขนผมแขนหนึ่งนี่สุดพอดีครับ หูของเพิ่นนี่ แต่ว่าหูกำซื่อๆครับบ่มีลูกหยิกลูกหยังกำแล้วคือทิ้งลงเลยครับ มันก็สมราคามันแหละครับพี่น้องทั้งหลายครับราคามันก็ บ่สูงเนาะเสียเอาไปรีดน้ำเจี๊ยก็ได้เสียเอาไป คุ้มฝูงหรือว่าเสียเอาไป ขายต่อก็ได้กำไรครับงัวตัวนี้ก็ได้ครับผมเราเลี้ยงบ่มีตำหนิอันอื่นมีแต่ตำหนิไข่เดียวครับผม ไข่มีไข่เดียว แต่ว่าพอมันก็มีไข่เดียวคือกันแหละครับผมก็เคยเลี้ยงมาโยงงัวก็มีไข่เดียวว่าเลี้ยงงูนี่งูคักงัวน้อยตัวนี้ครับ จับใส่ใบใส่ได้วัดประเมินกินยา กินยาดีสีเข้ม ใส่เกือบบุดขึ้นมาตั้งสี่ขาครับผม งัวได้หกเดือนเครื่องอยู่เต็นรถหอยล้มนะครับเด้อ ผมแต่ ลงขายมาหลายคลิปแล้วล่ะครับผมแต่พอท่านได้ขายกันนี่ครับอยู่ในควักกับว่าหน่อยครับ ครับ สนใจกับ โทรมาทักหน้า อยู่เต็นรถหอยล้มขอนแก่นนะครับเด้อ มันจะอยู่ จากท่าพระมากโกสมออกจากท่าพระมาแปดกิโลกับฮอดเต้นรถผมแล้วครับผม เอ่อ ผมสิทวนพอมันอีกเทียนึงเนาะพอมันนี่เป็นมาริโอ แม่ของมันนี่เป็นสายเจ้าสั้นครับ ก็ สมราคาละครับราคาซ้ำนี่ก็ให้ต่อรองได้จักหน่อยอยู่ครับผม สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับผม เอ่อ ขายเบิดกุโตครับงัวอยู่นี่บ่ได้เลี้ยงไว้ถ้าเอาแนวเอา พันเอาหยังครับผม คือ ผมซื้อมาขายไปครับผม พี่น้องแค่ว่างามตัวไทยกะ โทรมาทักมาครับแต่ว่าหูหลายอยู่ครับผมบอกตรงๆเลยแต่ว่าหูนี่มีกำอย่างเดียวครับบ่มีลูกเด่นบ่มีก้อยครับ แต่สมราคามันแหละครับถ้าเอาไปคุ้มฝูงกาได้ครับราคานี่ผม ให้ต่อรองได้จักหน่อยหนึ่งอยู่ครับผมสนใจก็โทรมาทักมานะครับเด้อ เอามาได้สิบอกเบอร์โทรนะครับเด้อ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ หนึ่งสามหนึ่งเก้า สนใจง่วงงามง่วงแดงกับมาหาห้อยล้มได้นะครับเด้อห้อยล้มขอนแก่นครับผม พิกัดง่วอยู่จังหวัดขอนแก่น สีกะกำลังสีเข้มครับ สี สีถือว่าเข้มเลยล่ะครับ มันเป็นลูกของอ่า มาริโอแต่ว่ามันมีตำหนิคือไข่เดียวที่ขายราคานี่ครับไข่ ไข่หำมันนี่มีไข่เดียวครับ ครับผมกันสนใจกับโทรมาทักมานะครับเด้อผมก็คือสวัสดีพี่น้อง ทั่วไทยเฮาแหละครับสมาคมงัวงามเฮานะครับเด้อครับสวัสดีครับ